มือ2 MIDO กัปตันนะครับ MIDO กัปตัน 8299 ขอบหยักหน้าทองนะครับ ตัวนี้มาพร้อมสายหนังนะครับ มาพร้อมสายหนังนะฮะ Automatic ขนาด 37 มิลนะครับ Day Date วันที่ ETA 2836-2 นะ กัปตันขอบหยักยอดนิยมนะครับ เรือนนี้นะครับปล่อยอยู่ที่ราคา 6,550 บาท ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทาง สนใจทักเข้ามาได้นะครับ ช่องทางติดต่อก็ใต้คอมเมนต์นะฮะใต้คลิปนะครับ